กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Clash of Clans กับคลิปสอนตีอีเวนต์เช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับอีเวนต์ ความท้าทายขนหัวลุกกับความท้าทายซุปเปอร์ขนหัวลุกนะครับ ในคลิปนี้จะสอนตีทั้งสองความท้าทายเลยนะครับ เราจะไปเริ่มกันที่ความท้าทายขนหัวลุกก่อนนะครับ มากันแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าแบบบ้านที่เราได้ตีครั้งนี้นั้น เขาจัดกำแพงมาเป็นแบบผีนะครับ กับ กำแพงเป็นค้างคาวนะครับ สีดำแล้วก็มากับ ฉากใหม่นะครับ ที่สามารถจับจองกันได้ในร้านค้านะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ถึงอีก 11 วันนะครับ เราจะไปเริ่มตีกันเลยนะครับ สังเกตได้ว่าทหารที่เขาให้มานั้นนะครับ มีเป็นโครงกระดูกยักษ์นะครับ 5 ตัวกับผีหลวงครับอีก 10 ตัว แล้วก็ควีนกับนกฟีนิกซ์นะครับ กับ ยาค้างคาว 2 ขวดนะครับ โดยวิธีแรกนะครับ เราจะ เลื่อนมาที่ปราสาทแคนนะครับ เราจะลงผีหลวงนะครับ 1 ตัวลงไปประมาณตรงนี้นะครับ หรืออาจจะ ด้านซ้ายนิดหน่อยนะครับ ถ้าคิงไม่เดินมา พยายามอย่าให้ผีหลวงไปตีคิงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ 1 ตัวที่ X-Bow นะครับ แล้วก็ตรงนี้อีก 1 ตัวนะครับ ตรง X-Bow เหมือนกันเลย จากนั้นนะครับเราจะลงเป็นทางด้านของโครงกระดูกยักษ์นะครับ ลงไปที่ตรงกลางของเทสลาเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยครับ ลงไปประมาณตรงนี้นะครับ กับ ตรงนี้นะครับ ประมาณตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ลงไม่ตรงนะครับ ประมาณตรงกลาง ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับ เราจะ ลง ผีหลวงนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ หอคอยอาคมนะครับ ตรงหอคอยพิษเลยนะครับ เราจะลงไปเรียงเลยนะครับ จะสังเกตได้ว่า ตรงนี้มี เทสลาด้วยครับ ต่อมาครับเราจะลงควีนไป ตรงนี้นะครับ ตรงหอคอยอาคมที่เหลืออยู่นะครับอาจจะมีเสียงลมแทรกเข้ามานะครับ ก็ กราบขออภัยด้วยนะครับ แต่ต่อมานะครับเราจะ ลงค้างคาวครับมุมนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ค้างคาวไปตีกับ เทสลานะครับ แต่ต่อมาเราจะรอใช้ skill Queen นะครับ หรือใครจะไม่ใช้ก็ได้นะครับ กดไปเลยนะครับ แล้วก็จบไปที่ 3 ดาว 100% เต็มนะครับสำหรับ ความท้าทายขนหัวลุกนะครับ ไปชมกันต่อที่ความท้าทายซุปเปอร์ขนหัวลุกนะครับ มากันแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าความท้าทายซุปเปอร์ขนหัวลุกนะครับ จะมีป้อมเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ทั้ง หอคอยระเบิดนะครับ กับ หอคอยอาคม ที่เป็นหอคอยอาคมพิษกับหอคอยอาคมล่องหนนะครับ กับ โอเคนะครับสำหรับวิธีตีเราจะตีแบบคล้ายๆเมื่อกี้เลยนะครับ แต่ อันนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า ถ้าผีหลวง ตอนเราปล่อยผีหลวงนะครับ เราจะปล่อยประมาณ ตรงนี้ครับ ถ้าเราปล่อยแล้วผีหลวงตีปราสาทแคนพังเสร็จนะครับ เราจะ ปล่อยผีหลวง2ตัวนะครับ ลงไปที่ X-Bow ก่อน ถ้าผีหลวงตี ปราสาทแคนพังนะครับ แล้วก็เดินขึ้นไปด้านบน อันนั้นอาจจะเป็นปัญหาได้นะครับ เพราะว่า โครงกระดูกอาจจะออกมา แล้วทำอุ้ยเสียงอะไรแล้วทำให้การตีของเราผิดพลาดไปได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเราจะลง โครงกระดูกยักษ์นะครับ ลงไปจุดเดิมเลย ตรงนี้ครับ1แล้วก็ตรงนี้ ด้านบนนะครับอีก1แล้วก็ตรงนี้ครับ1จากนั้นเราจะ ลงคิงนะครับ ประมาณตรงนี้ กับ พี่หลวงครับ ตรงนี้เลยเหมือนเดิม แล้วก็เราจะ อันนี้จะ recharge เสร็จแล้วนะครับ เราอาจจะ รอนิดหนึ่งก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับปรากฏ skill คิงไปเลย ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับ แต่ อาจจะพยายามนะครับ พยายามให้คิงรอดนะครับ เพราะว่าต้องการที่จะใช้คิงนะครับ มารอเป็นทางด้านของหอคอยพิษนะครับ อีกอันหนึ่ง แล้วเราค่อยจะ ลงไปทางด้านของยาค้างคาวนะครับ ลืมลง queen ลง queen ไปเลยนะครับ จุดเดิมเลยนะครับ จากนั้นเราจะ รอใช้ skill queen ที่บ้านนะครับ เหมือนเดิมหรืออาจจะเก็บไว้ก็ได้นะครับ แต่ queen จะเดินมาตีประมาณตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปตีบ้าน ยา พิษ recharge เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ยังมี Phoenix นะครับ ป้อมหอคอยระเบิดทำอะไรไม่ได้ Phoenix เป็นทหารอากาศนะครับ เพราะว่าค้างคาวเราอาจจะโดนพิษจากหอคอยพิษ ฆ่าตายหมดก่อนนะครับ อาจจะ ทำให้เล่นช้าลง โอเค คิง queen ไปตีบ้านแล้วนะครับ จะกด ไปเลยนะครับ ฟอร์ตี้ไปไหนอ๋อนี่ไง ฟอร์ตี้ตายไปแล้วนะครับ ไม่รู้ทำไม หรืออาจจะใช้ Phoenix นะครับ เป็นตัวล่อยา พิษได้ กับ queen นะครับ พอยาพิษโยนออกไปนะครับ เราจะปล่อยยาค้างคาวนะครับ ประมาณตรงนี้ สำหรับใครที่พลาด ตรง นี้นะครับ ผีดวงจะมาตีที่เก็บน้ำดำแล้วโครงกระดูกก็จะออกมาเยอะนะครับ หรือ ใครที่ พลาดตรงคิงนะครับคิงอาจจะเก็บ ไปทางด้านของหอคอยอาคมตรงนี้ไม่ได้นะครับก็ลองใหม่ได้นะครับลองใหม่ได้ อันนี้อาจจะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ นะ จะไม่ทันเวลานะครับอันนี้อาจจะต้องลงควีนให้เร็วกว่านี้นิดหน่อยครับเร็วกว่าผม ลืมนะครับ ตรงนี้มี หอคอย อาคมล่องหนนะครับแล้วก็พังลงไปแล้ว โอเคนะครับจบไปที่3ดาว 100% เต็มนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ